สวัสดีค่ะ อยู่ช่อง Signora Italy นะคะ วันนี้เดี๋ยวพอดีเห็น มีหงส์เยอะแยะเลยค่ะ เดี๋ยวพาชมกันค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานนะคะ ที่เขาทำเป็นสะพานเลียบแม่น้ำค่ะ สำหรับคนเดินผ่านแล้วก็จักรยานผ่านได้นะคะ หงส์เหล่านี้นะคะ เขาก็จะอยู่ไปทั่วๆของแม่น้ำเลยนะคะ ซึ่งตรงไหนมีอาหารอุดมสมบูรณ์ เขาก็จะอยู่กันเยอะหน่อยอย่างนี้ค่ะ ดูเส้นทางนะคะ เขาจะทำสะพานไว้ประมาณนี้ รอบๆด้านนี้ก็จะเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็น แม่น้ำค่ะด้านนี้ ก็จะเป็นสะพานให้สำหรับเดินเลียบ เห็นเต่าไหมเอ่ย เห็นไหม เต่าลอย เต่า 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 มีเต่า โอ้ นอนอาบแดด มีความสุขจังเลย จะมีปลา ก็จะเยอะอยู่นะ เท่าที่เห็นก็เยอะอยู่นะ นี่ ลูกปลาเต็มเลย ขอนไม้ที่เห็นก็ส่วนใหญ่จะเป็นซากเรือนะคะ ซากเรือเก่าที่มันพังแล้วเขาก็จะมาไว้ที่บริเวณนี้เพื่อเป็นที่อาศัยของสัตว์น้ำค่ะ ตรงนี้ครอบครัวเป็ดนะคะหวังว่าทุกคนคงจะชอบคลิปที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมและทุกการติดตามค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ